ทักทายพี่น้องตอนแลงๆ กับบรรยากาศอยู่เถียงนาน้อยพี่น้องเอ้ย อยู่กระชังปลาเนาะครับเนาะ ทักทายบรรยากาศช่วงแลงๆ อยู่กลางท่งกลางท่าของจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ย เสียงลมไหมครับ ลมแฮงๆ ครับ บรรยากาศช่วงแลงๆ นะครับเนาะ ลมหนาวพี่น้อง แม่นเหรอครับ ค่ำมานี่ลมแฮงๆ ครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ลมไหม พี่น้องได้กินข้าวแลงกับหยังน้อครับ ผมกะแรกว่าสิเข้าหมู่บ้านแหละครับ กะเลยบ่เข้าครับ บรรยากาศรอบบ่อนอยู่ล่ะครับ กระชังเถียงนาครับ ส่วนใหญ่จะมาอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เห็นพี่น้องทักเข้ามานะครับเนาะ ว่าถ่ายบรรยากาศอยู่บ่อนอยู่ให้เบิ่งกันนะ ผมก็เลยมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแหละครับ อาจจะมืดจักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่ากะก็อยู่กลางทุ่งกลางท่าล่ะครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาก็เอิ้นเถียงนานะครับเนาะ อยู่จั่งซี้ล่ะครับ แต่ละมื้อเนาะครับเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็มาอยู่นี่แหละครับ ก็เลี้ยงปลาไว้นำเนาะครับเนาะ บ่อนอยู่บ่อนเซาล่ะพี่น้อง ส่วนใหญ่จะมาอยู่นี่แหละครับ พี่น้องได้กินข้าวแลงกับหยังครับ ผมก็สิต้มมาม่าล่ะพี่น้องเอ้ย บ่อนอยู่บ่อนเซาก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อุปกรณ์ ขอแต่มีเนี่ยครับ กระติกน้ำร้อน กาแฟก็อยู่ได้แหละครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะกินแนวที่ก็อยู่ล่ะพี่น้อง กินกาแฟ ต้มมาม่าแหน่ ยามมื้อเช้าก็ยังเข้าไปกิน หากินข้าวในบ้านล่ะครับ แต่ว่ายามมื้อแลงถ้ามันลมหนาวไหมครับ ก็เลยบ่เข้าไปในหมู่บ้าน เที่ยวเข้าเที่ยวออกแหมพี่น้อง บรรยากาศก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ นี่ก็บ่อนเลี้ยงกบนะครับเนาะ ข้างใต้ก็กระชังปลา พุ้นก็คอกไก่ล่ะครับ เบิ่งครับ เบิ่งลมแหมพี่น้องนี่ เบิ่งลมซอยกันครับ ลมแฮงแฮง มื้อนี้ก็วันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับเนาะ ของบ้านเฮา วันครูก็ขอให้พี่น้องนะครับ แม่พิมพ์ของชาติ พ่อพิมพ์ของชาติก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญเพิ่นนะครับเนาะ พุ้นนะครับ ไฟลิบหรี่ก็หมู่บ้านของผมล่ะครับ ที่จริงก็บ่ไกลดอกครับ บ้านผมอยู่กระชังปลากับเถียงนากับในหมู่บ้านก็ประมาณ 100 กว่าเมตรนี่แหละครับ พุ้น ยามมื้อคืนมันก็เลยรู้สึกว่าเป็นอยู่ไกลๆ เนาะครับเนาะ บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับ พี่น้องกินข้าวแลงกับหยังน้อครับ แล้วครับพี่น้อง มันอยู่ ผมก็กินข้าวช่วงว่างประมาณบ่าย 3 นะครับเนาะ ชีวิตชนบทจะเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กลางท่งกลางท่าเนาะครับเนาะ บ่รู้ว่ารถไถคันนั้นเป็นหยังบุครับ รถไถใหญ่เพิ่นมาจอดนั่นโดนๆ สงสัยรถเพิ่นจะเสียนะครับ เห็นแต่เพิ่น บั้งไฟนะครับ สงสัยรถไถเพิ่นจะเสียแล้วพี่น้อง รถไถฮ้างอะผมว่า บรรยากาศช่วงแลงๆ มื้อนี้กะ มื้ออื่นก็วันที่ 17 นะครับเนาะ เดี๋ยวก็ขอให้พี่น้องเฮงปังมั่งมีแล้วเนาะครับเนาะ มื้ออื่นก็หวยรัฐบาลออก บ่รู้ว่าพี่น้องได้ตัวใดเนาะครับ ตัวเด็ดๆ ก็บอกกันได้ครับเด้อ ที่จริงที่แรกว่าจะไปเบิ่งหมอลำแหละครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ก็อยู่อีกอำเภอหนึ่งแหละครับ อำเภอจังหารนะครับเนาะ ก็ประมาณ 50 กิโลแหละครับ ห่างจากผมอยู่นี่ ถึงมันลมหนาวพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าจะไปพุ้นละ ถึงบ่เกินอีกประมาณ 10 กว่ามื้อ วันที่ 7 ที่ 8 เดือนกุมภาสิมานี่ก็เล่นอยู่ใกล้ๆ บ้านแหมครับ ผมก็เลยบ่ได้ไปมื้อนี้นะครับ ถึงมันลมนะครับ ลมหนาวแฮงหลาย ลม ถ้าใจก็อยากไปเบิ่งอยู่แหละครับ เพราะว่าหมอลำคณะนี้หมอลำหาเบิ่งยากเด้ครับเนาะ หมอลำใหญ่ๆ แบบนี้ ลมมาเป็นช่วงตรงนี้บ่ลมดอกครับ เพราะว่าผมปลูกต้นชาดัดเป็นฮั้วนะครับเนาะ มันก็เลยกันลมได้อยู่ครับ ถ้าบ่มีต้นชาดัดนี่ ลมสิเข้าเถียงนาผมคักอยู่ครับ แค่แน่นี่นะ ปลูกต้นไม้นะครับ เป็นฮั้วนะครับเนาะ บังลมนำนะครับ มันก็เลยลมบ่เข้ามาในเถียงนาผม เพราะว่าปลูกต้นไม้กันไว้อยู่ครับ เป็นฮั้วนะครับเนาะ นี่แหละครับ บ่อนผมอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ฝากพี่น้องติดตามได้นะครับเด้อ ติดตามช่องบ่าวสาเกตนะครับเนาะ กดติดตาม เบิ่งคลิปให้เด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปสั้นคลิปยาว เบิ่งแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์นะครับเนาะ ถ้าคลิปใดมีโฆษณาก็จะสิข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านล่ะครับ ที่เข้ามารับชมเวลาผมเฮ็ดคลิปนั้นเฮ็ดคลิปนี้เนาะครับเนาะ เห็นพี่น้อง <laughs> เพิ่นจะเบิ่งบรรยากาศว่าผมอยู่ก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เถียงนาเนาะครับเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นเถียงนาล่ะครับ ซุมื้อคนก็มาอยู่นำท่งนำท่านะครับเนาะ เพราะว่าซุมื้อมันก็มีไฟฟ้าใช้นะครับเนาะ ไฟฟ้าก็ไฟการเกษตร ซุมื้อคนก็ย้ายมาอยู่นำท่งนำท่าหลายหลายครับ นำคูคลองเพิ่นยังหลายครับ ฝั่งทางพุ้น เพิ่นมาสร้างบ้านอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าซุมื้อมันก็สะดวกสบายแล้วครับ มันมีไฟฟ้านะครับเนาะ มีไฟฟ้าบ่อนใดนี่ คนเฮาก็ไปอยู่บ่อนนั่นแหละเนาะครับเนาะ ซุมื้อก็นำไฮ่นำนาก็มีไฟฟ้าครับ มันก็เลยเฮ็ดให้รู้สึกว่าผู้ใดก็อยากมาอยู่ท่งอยู่ท่าจั่งซี้ มันรู้สึกว่ามันเงียบดีเนาะครับเนาะ สำหรับคนที่ชอบแบบเงียบๆ นะครับ ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะออกมาอยู่พี้นะครับเนาะ นี่แหละครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮากับบ้านผมอยู่ล่ะครับ บรรยากาศก็จั่งซี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อีสานบ้านเฮาก็ลมหนาวนะครับเนาะ จั่งใดก็ขอพี่น้องทุกท่านล่ะครับ ดูแลสุขภาพดีๆ นะครับเด้อ เพราะว่าก็เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ลำบากนะครับเนาะ ก็เป็นตาเหลือโตนสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ โรคหอบโรคหืดเนาะครับเนาะ เพราะว่าหน้าหนาวมันจะรู้สึกว่าจะลำบากก่อนหมู่นะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องทุกท่านล่ะครับ ดูแลสุขภาพดีๆ นะครับเด้อ มาถ่ายอีกมุมหนึ่งของบ่อนผมอยู่ล่ะครับพี่น้อง เห็นพี่น้องทักเข้ามาว่าอยากเห็นบรรยากาศบ่อนผมอยู่นะครับเนาะ ช่วงยามแลงๆ ก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง อยู่เถียงนาล่ะครับ บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็วันที่ 16 มกรา มื้ออื่น 17 มกรา หวยออกเลขก็ขอพี่น้องเฮงปังมั่งมีสุผู้สุคนเด้อครับพี่น้องเอ้ย ขอพี่น้องเป็นเศรษฐีใหม่ของเมืองไทย ถืกรางวัลที่ 1 สุผู้สุคนเด้อครับ